หนึ่งใน megatrend ของโลกที่ตอนนี้คงไม่มีใครกล้าต้าน นั่นก็คือ EV และพลังงานสะอาด มาดูกันครับว่าทำไมถึงยังน่าสนใจ แม้ราคาปรับตัวสูงขึ้น จากต้นทุนการผลิตทั่วโลกที่สูงขึ้น ถึงแม้บางค่ายเขาอาจจะปรับลดบ้างนะครับ 1. เทคโนโลยีมีความล้ำสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์กับผู้ใช้งาน และเป็นพื้นฐานยานยนต์แห่งอนาคต 2. เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ทั้งในแง่ของสมรรถนะ ต้นทุนเชื้อเพลิง และค่าซ่อมบำรุงนั่นเองครับ 3. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์ Zero Emission ที่หลายประเทศทั่วโลกต่างตั้งกันเอาไว้ 4. เป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูง และมีโอกาสที่ในอนาคต แนวโน้มราคาอาจถูกลงทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วคุณล่ะครับ มองเห็นว่าธีม megatrend ของโลกอย่าง EV และพลังงานสะอาด มีความน่าสนใจยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ